สำหรับตัวของคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูตัวของ Excel ช่วยคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับ โดยที่เอามาโชว์จะเป็นตัวของปี 2566 นะครับ แต่คิดว่าน่าจะเอาไปใช้ของปีอื่นๆได้ด้วยนะครับ ตัวอย่างนะครับ การกรอกข้อมูลนะครับ ก็คือตรงช่องสีเหลืองนะครับ เงินเดือนนะครับ เรามาตลอดทั้งปีนะครับ ตลอดทั้งปี อย่างถ้าเกิดผมเงินเดือนนะครับ เดือนละ 50,000 นะครับ ปีหนึ่งก็ 600,000 นะครับ เราสามารถใช้ได้นะครับ เช่นเราอาจจะทำตัวเป็นหมอก็ได้นะครับ เป็นหมอนะครับ คราวนี้เราก็จะมีนะครับ ตัวของอันนี้ค่านายหน้านะครับ ผมก็จะบางเซลล์มันล็อกอยู่ แต่ผมเอาว่าถ้าเกิดเป็นตัวของค่าในหน้านี้ ถ้าเกิดเราเป็นทำตัวของ Affiliate นะครับเป็น partner นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว TikTok Shopee หรือตัวของ Lazada เราก็มากรอกช่องนี้ได้นะครับ เรามากรอกช่องนี้เพิ่มได้ เช่น ถ้าเกิดผมได้ตัวของค่านายหน้าอยู่เดือนละ 20,000 นะครับผมก็ใส่ไป 24,000 เป็นต้นนะครับ ค่าลิขสิทธิ์มีค่าลิขสิทธิ์อะไรไหม ดอกเบี้ยเงินปันผล เครดิตเงินปันผลเนี่ยฮะ ตอนนี้ อันนี้ก็คือตอนที่เราไปลงทุนนะครับ พวกกองทุนต่างๆนะครับ กองทุนต่างๆนะครับ การให้เช่านะครับ ให้เช่ามีให้เช่าอะไรไหม ถ้าเกิดผมให้เช่าสักเดือนละ 10,000 นะครับ ปีหนึ่งก็ 120,000 บาท จริงๆตรงนี้เขาจะมีกำกับนะครับว่านี้เป็น 40 วงเล็บ 4 นะครับ 40 วงเล็บ 3 40 วงเล็บ 5 นะครับ ถ้าเกิดประกอบโรคศิลป์นะครับ ก็มีให้เลือกนะครับ ประกอบโรคศิลป์ก็คือแพทย์หมอนะครับ ก็มากรอกช่องนี้นะครับ ถ้าเกิดผมเป็นหมอนะครับ ได้เดือนละ 100,000 ก็เป็น 100,000 เดือนละ 100,000 ก็เดือนละ 1,200,000 นะครับ เงินได้จากการรับเหมามีไหมนะครับ เงินได้จากการขายมรดกนะครับ หรืออะไรอื่นๆ เงินได้อื่นๆนะครับ เช่นผมขายของTikTok Shopee Lazada อยู่เดือนละประมาณ 10,000 นะครับ ก็รวมเป็นเงินได้อยู่ที่ 2,280,000 นะครับ นี่ก็ไฟล์นี้คำนวณให้นะครับ แล้วก็ข้อดีของไฟล์นี้คือมันคำนวณแบบเหมาจ่ายให้เลยนะครับ เราก็จะง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครทำบันทึกบัญชีนะครับ ค่าใช้จ่ายตามจริงนะครับ มีการเก็บเอกสารถูกต้องครบถ้วน เรามากรอกข้อค่าใช้จ่ายตามจริงได้ เช่น ถ้าเกิดผมค่าใช้จ่ายตามจริง 60,000 นะครับไอตัวของเหมาจ่ายก็จะหายทันทีนะครับ แต่ถ้าเกิดตรงนี้มันไม่มีนะครับ นี่คือตรง สูตรนะครับที่เขาผูกไว้นะครับ รวมเงินได้ที่รับการยกเว้นนะครับมีกองทุนอะไรประมาณนี้หรือไม่นะครับเราลองดู นะครับเงินได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์ นะครับ คราวนี้เรามาสู่ตัวของค่าลดหย่อนนะครับเมื่อกี้เราพูดไปถึงตัวของรายได้แล้วก็ตัวของค่าใช้จ่ายไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวของค่าลดหย่อนนะครับ ค่าลดหย่อนนะครับโดยปกติก็จะได้ตัวที่ 60,000 อยู่แล้วโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าเกิดเรามีค่าลดหย่อนอื่นเราก็มาใช้กรอกได้นะครับ ตัวของ กองทุนเบี้ยประกันนะครับ พวกค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับพวกนี้ต้องมีเอกสารนะครับ เอกสารตัวของค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับการเงินบริจาคนะครับ กรณีถ้าเกิดผมไม่มีตัวของค่าลดหย่อนเลยนะครับอันอื่นเลย นะครับ เราจ้องมาดูนะครับเรื่องของการหักหน้าที่จ่ายนะอีกอันนึงก็คือตัวของ50ทวิ ว่าเรามีตัว50ทวิมีถูกหักไว้ไหมนะครับจากตัวของเงินเดือนนะครับ หรือตัวของค่าเช่านะครับเราเอามา เป็นตัวของเครดิตตัวของภาษีได้ นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะได้นะครับ อัตราภาษีในปัจจุบันนะครับ ถ้าเกิดตัวถึง 150,000 บาทแรกจะได้รับการยกเว้นภาษีนะครับตั้งแต่ 300,000 บาทขึ้นไปเรท 5% นะครับจนไปถึง 35% นะครับดังนั้น รายได้ผมอยู่ที่ 2 ล้านบาทนะครับจะไปตกอยู่เรท 25% นะครับ ซึ่งจะเสียภาษีอยู่ที่ ตรงนี้น่าจะโชว์อยู่ที่ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า เสียภาษีเท่าไหร่ นะครับเราก็ดู นะครับตัว ของภาษีนะครับก็ดูช่องนี้นะครับ อยู่ที่ 188,000 บาท นะครับ อันนี้ก็คือภาษีที่เราต้องเสีย 188,000 บาท นะครับ เราก็นะครับ คราวนี้ตัว อันนี้ ครับ ข้อดีของตัวของชิ้นนี้นะครับเอาไว้ใช้ในการวางแผนภาษีนะครับคือ นะครับมีการลงทุนคำว่ามีการลงทุนคือว่า ถ้าเกิดเราเอาเงินที่เราจะเสียภาษีนะครับ ไปลงทุนอันนี้เขาเฉลี่ยว่า พวกประกันชีวิตเบี้ยประกันบำนาญกองทุนต่างๆนะครับ มันจะมีลดหย่อนสูงสุดได้ถึง 600,000 บาท 600,000 บาท เท่ากับว่าถ้าเกิดเราเรทอยู่ที่ 25% นะครับ เราก็ลดภาษีไปได้ ค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็มาใช้ในการวางแผนภาษีได้นะครับ โอเคนะครับ ดังนั้นนะครับก็ ลองเอาไปใช้นะครับในการคำนวณภาษีนะครับก่อนสิ้นปีนี้นะครับจะได้ เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในตัวของคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ